เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ <coughs> วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok M Classic นะครับวันนี้ขออนุญาตมาบอกเรื่องความทรงจำนะครับสำหรับสายฟรีสายเติมเนาะอาจจะทำแค่บวก10ก็ได้ครับบวก10แค่6ชิ้นแค่นั้นเอง เพื่อนๆก็จะได้ Attack ฟรีเลยคือ 12%หรือว่าเจาะเกราะ 12%เลือกเอานะอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ส่วนใหญ่เขาจะเอา Attack มากกว่านะครับ วิธีการหาเองมันก็จะมีอยู่2แบบก็คือซื้อเอานะครับนี่เราจะซื้ออยู่แล้วทุกสัปดาห์ ไอตรงเนี้ยเราจะสามารถเลือก2อย่างได้ครับ จะเป็น ที่ดอกมาจากบอส แล้วก็เราสามารถซื้อความทรงจำเนี่ยอันเล็กได้ครับเห็นไหมเนี่ยเราจะซื้อได้ทั้งหมดก็ใช้เยอะอยู่นะ แต่ก็ดีกว่าไปซื้อพวกโนแลนเอาไปสุ่มการ์ดบอสนะแล้วขายไม่ได้อีกว่ามันลงพวกนี้ยังดีกว่าอย่างน้อยได้ Attack ฟรี 12%นะครับ วิธีการหาเองก็เราสามารถลงเองได้ครับ นี่พระราชวังตัวนี้เราสามารถลงโซโลได้เลยก็ได้ครับมีคลิปอยู่ก็ลองมาทำตามได้หรือว่าหาปาร์ตี้จริงๆหาปาร์ตี้ก็ดีแล้วครับแป๊บเดียวจบดีกว่าไม่ต้องมานั่งเหนื่อยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะ drop ความทรงจำในตำนานของ ซาเคนะครับ เจ้าดาบก็ความทรงจำในตำนานของซาเคเหมือนกันก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือสรุปเนี่ยมันใส่ได้ทั้งหมด6ชิ้นนะครับ ก็อันนี้ใส่ได้3เห็นไหมตามที่เขาเขียนครับอันนี้ก็ใส่ได้3เห็นไหมนี่ เรามาดูในส่วนของใส่ถามว่าคุ้มไหมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆตีบวก10เนี่ย อย่างของหมีไป15ชิ้นนี้ นี่เห็นไหมครับ เราตีบวกไปเราจะได้ Attack กับ M Attack เป็นของฟรีเลย20นะครับผมแต่ว่าในส่วนนี้คือถ้าเกิดเพื่อนๆตีบวก10เพื่อนๆสามารถเลือกออฟได้เลยอันนี้หมีเลือกเจาะกรอบแต่ว่าหมีจะเปลี่ยนแล้วเพราะว่าเจาะกรอบตอนนี้หมีก็ไป100ต้นๆแล้วอะหมีคิดว่าหมีพอไปเอา Attack ดีกว่าครับ นี่เราสามารถเอาหินใหญ่สามารถเลือกได้ครับหมีเปลี่ยนเลยก็ได้ไปเอา Attack มานี่โจมตีกายภาพเลยครับนี่เราก็เห็นว่าบันทึกรายการโอเคครับผมจะเลือกนี่ใช้หินฟ้าหนึ่งใช่แล้วครับนี่เห็นไหมเปลี่ยนเป็นโจมตีกายภาพก็ให้เพื่อนๆใส่ทั้งหมด6ชิ้นชิ้นละ 2% ใช่ไหมครับก็คือ 12% นั่นเองแต่อย่างบางคนขาดเจาะเกาะก็สามารถเลือกออฟเจาะเกาะได้ครับนี่นะจะออฟเจาะเกาะอย่างมีตะเกีย Ignore Defense ก็เป็นกายภาพถ้าเป็นเวทก็ M Defense ก็เลือกเอาได้นะครับประมาณนี้ นี่มีจะมีเจ้าเปลือกหอยนี่3ชิ้นแล้วก็ ความทรงจำตำนานของซาเคที่เป็นรูปผู้หญิงอะนะมีอันนึงเดี๋ยวมีต้องไปหาอีก2อันก็ไปลงดันดาบไฟแค่นั้นเองครับ อันนี้ของหมีที่หมีปลดเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนประดับ คือเอาง่ายๆ step แรกนะหมีแนะนำว่าให้ตีแค่บวก10พอครับ6ชิ้น เพราะว่า 11 ถึงใช้20 มันใช้หินเยอะมากเดี๋ยวหมีเลยไม่แนะนำนะ เพราะว่าหมีตีไปบวก15 ชิ้นหนึ่งเลยแนะนำให้เพื่อนๆตีบวก10ให้ครบ6ชิ้นแค่นี้ครับ แล้วก็ถ้าเอาโจมตีแรงก็เอาโจมตีกายภาพไปเลย6ชิ้นก็จะได้ฟรีเลย 12% แค่นี้ครับจบเรียบร้อยแล้ว ไอ้แล้วแต่เพื่อนๆนะบางคนอาจจะแบบไม่ได้เล่นสายกายภาพก็เอาสายที่ตรงกับตัวเองแค่นั้นเองครับ อย่างอีกอย่างไอ้ที่เป็นร่างผู้หญิงเห็นไหมมีจะสลักใส่เท้านะครับเห็นไหมเลื่อนลงมาเห็นไหม แต่ว่ามีอัพไปแค่เลเวล3เนี่ยเดี๋ยวมีต้องพยายามหาหินครับ ก็ให้ครบเลเวล10ก็จะได้ปลดเอาไว้แท็กแค่นี้เพื่อนๆก็ปลดหน้าผู้หญิงให้เลเวล10 3ชิ้นใช่ไหมก็ได้ attack 6%แล้วก็ปลดอีกรูปหนึ่ง3ชิ้น 6%ก็กลายเป็น 12%แค่นั้นเองครับเพื่อนๆสามารถลงรอบแรกให้ผ่านแล้วก็กดกวาดได้เลยนะครับ เห็นไหมนี่จะมี drop เล็กนะครับแล้วก็มี drop ใหญ่แล้วก็มีของดันดาบปีศาจก็เป็นเหมือนกันครับแค่นั้นเองแต่ว่าดันดาบปีศาจจะมีบอส2ตัวนะฆ่าดาบเสร็จแล้วก็จะเจอเจ้าซาเค แค่นี้ครับจบแล้วสรุปสายฟรีสายเติมมาควรทำไหมมีแล้วนะว่าควรทำถ้างบประมาณน้อยก็เอาบวก10ครับเอาให้ใส่ให้ครบ6ชิ้นก็ได้ attack ฟรี 12% แค่นี้ก็พอ แต่ถ้าเกิดอยากจะไปต่อก็ได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือถ้าเรายิ่งปลดเยอะมันก็ยิ่งบวกเยอะครับ นี่ เห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆปลดเนี่ยมี15มีอัพอีก5เวลก็ปลดออฟ2เห็นไหมมีเขาเอาโจมตีกายภาพเหมือนเดิมถ้าแล้วก็เพื่อนๆก็ค่อยทำ step ไปเรื่อยอย่างเช่นบวก10ปลดหมดก่อนต่อไปก็20ปลดหมดแล้วก็30ปลดหมดสำหรับคนที่จะไปต่อถ้าสายฟรีแบบมีเงินต้องไปทำอย่างอื่นเยอะเอาแค่บวก10ก่อนก็ได้ครับเอากายภาพอยู่ 2% เพราะว่าเนี่ยเพื่อนๆลองดูเห็นไหม15ไป16ใช้12ก้อนเยอะกว่าเดิม2เท่าตัวเลยนะประมาณนี้นะครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการอัพความทรงจำก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ